เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ไม่ใช้น้ำมัน ไม่ต้องกังวลคอยซื้อน้ำมันมาผสมให้เครื่องตลอด ตัวนี้ยังสามารถเปลี่ยนหัวตัดหญ้าได้หลายแบบ การใช้งานสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้ทันที เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าแบบสะพาย กำลังมอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ น้ำหนักแค่ หก กิโลกรัม ทำให้ไม่เมื่อยล้าเกินไป ใช้งานง่ายตัดหญ้าสบาย ด้วยความเร็วรอบ แปดพัน รอบต่อนาที และเสียงที่เงียบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สบายใจทั้งผู้ใช้และเพื่อนบ้านอีกด้วย หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ